อร่อยยกนิ้วกับนิกเล่งหงวันนี้ฮะนิกพาทุกท่านมาอยู่ย่านสาทรนี่เองนะฮะย่านนี้เขาบอกว่ามีชาบูเจ้าหนึ่งที่แบบเป็นสไตล์แต้จิ๋วร้านของเขาชื่อว่าชาบูแต้จิ๋วเลิศเลิศนั่นเองนะร้านเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยนราธิวาสราชนครินทร์นะ17 แยก 1 สาทรนั่นเองเปิดทุกวันเลยนะท่านผู้ชมสามารถมาใช้บริการได้ตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มครึ่งเขามี 3 สาขาวันนี้ที่นิกนั่งอยู่คือสาทรอีก 2 สาขาที่เขามีเนี่ยก็คือรัชดากับสาขาพระราม 2 นั่นเองลองไปใช้บริการกันดูนะครับผมน้ำซุปที่นี่เนี่ยเขาก็มีให้เลือกถึง 2 อาน้ำเป็น original คือน้ำใสกับหม่าล่านั่นเองนะครับผมถ้ามาแล้วอร่อยแบบยกนิ้วเลยเนี่ยก็ต้องสั่งเมนูนี้เลยครับผมลิปอายล่างนั่นเองนะ และนี่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือความพิถีพิถันของตัวนี่ฮะที่เขาเนี่ยจะมีเขียนนะบอกไว้ว่าแบบ นี่ชื่ออะไรแล้วก็ใช้กี่วินาทีในการลงไปจุ่มชาบูนั่นเองนะฮะ นี่ฮะได้แล้วฮะท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชม ลิปอายล่างตามที่เขาบอก 8-15 วินาทีเท่านั้นคุณจะได้รับ ความนุ่มความจุยซี่ของตัวเนื้อของเขาต่อไปส่วนต่อไปเนี่ยเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าหิมะ เขาบอกว่าต้องใช้เวลา 2-3 นาทีเลยนะนี่ฮะหน้าตาจะเป็น feel นี้ครับนี่ จะมี feel คล้ายๆกับแมงกะพรุนน่ะมีความกรอบนอกกรึบกรึบหนึบหนึบอยากจะแนะนำอีกอันหนึ่งนั่นก็คือน่องหลังนั่นเองนะผู้ชมส่วนนี้ 8-15 วินาทีครับ เอาได้แล้ว น่องหลัง น่องหลังนี่เด้งมากเป็นชาบูแต้จิ๋วที่พิถีพิถันทั้งวัตถุดิบที่เป็นเนื้อก็ดีรวมถึงซีฟู้ดต่างๆเขาก็มีและเนื้อของเขาเนี่ยที่วันนี้อยากแนะนำเพิ่มเติมนะก็มีตั้งแต่ลิ้นวัวใบพายเนื้อนุ่มก็มีน่องหน้าก็มีนะฮะแล้ววันนี้นะครับบอกเลยนะฮะว่าชาบูแต้จิ๋วเลิศเลิศสาขาสาทรวันนี้แนะนำจริงๆร้านของเขาเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มครึ่งบอกได้เลยว่าร้านนี้เรื่องชาบูแต้จิ๋วเลิศๆคือดีเลยนะจ๊ะและวันนี้ครับนี่ก็ยังมีนี่ด้วยปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆนี่เลยครับใบชาตราชาตามือนั่นเองนะฮะทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้เลยนะ โอ้โหแล้วทานมาแล้วนะท่านผู้ชมปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบหอมปากหอมคอเลยนะ และที่สำคัญใครสนใจอยากจะหาซื้อง่ายๆเลยครับ ไปที่หน้าร้านของเขานะ 120 สาขาทั่วประเทศไทยท่านผู้ชมสามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า Official Account ของชาตามือก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดนะครับ @ชาตามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับ น้ำขิงเฮียซ้งตีตาย หาซื้อได้ที่ Big C Max Value CJ Express แล้วก็ Lotus ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยตอนนี้หาซื้อได้หมดเลยนะครับผมและก็ยังมีผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูป 100% อีกด้วย ไปติดตามกันได้ที่บ้านสมุนไพรนะจ๊ะ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ ว่าผมนิกเล่งหง จะพาคุณผู้ชมไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้าจ้า